อุปกรณ์ใครจะหาได้เยอะกว่ากัน อันนี้กะละมังสีชมพูนะคะ สีนำโชคของน้องบิ๋ม
ตะกร้าค่ะ ของใครรู้ไหม
ของใคร
ยืมแม่ผัวบิ๋มมาค่ะ
หลบหลบหลบ
โอ้ยบาส
พวกเราปาด
คิดว่าใครจะได้เยอะสุด
ไม่ใช่ปลานะผัว
เอ้าพี่ผู้
แพ้ไปแล้วอะ
วาย
ไม่หลมเนาะ
ไม่โลไม่โล
ไม่ลึกเนาะ
ไม่โลมเนาะ
อีกนิดนึงครึ่งเอวกูละ
ลงไป
กำลังอยู่ไหน
รู้อยู่นี่
ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วมั้งมึงอะ พวกมึงเอามากันเล็กๆอะยังไงก็เปียกนี่ต้องดูกูนี่ นี่
แหมได้ซีนแล้ว โอ้โห กะฮาเลยดิ
ได้แล้วหนึ่งกลุ่ม
เดี๋ยวดูปลากู
อันนั้นไม่ใช่ปลา
อะไรอ่ะ
ตูดมึง
นี่ confirm เลยของพี่ผู้หาแน่นอน เพราะว่าสะสมประสบการณ์มามากกว่า300 ปีอะ
โอ้ ไม่ถึง
ไม่ถึงโอ่เคเริ่มการแสดงได้เลยจ้า
ไม่ใช กูว่าได้บาส
กูว่าเสียเวลาว่ะ คนอื่นต่อเลยคนอื่นต่อเลย
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
อ้าวยัง
แม่มี
สรุปได้อะไร
ดิน
เสียเวลาว่ะเสียเวลาว่ะพี่ดามมาต่อเลยมึงอ่ะ
นี่นะมาดูวิธีของพี่ดำ
นี่
ของพี่ดำนะนี่
พี่ดำอ่ะ พี่ดำ
เฮ้ยพี่ดำ
พี่ดำหาย
พี่ดำหายไปไหนอ่ะไม่ฟังนะไปอยู่กับพี่ผู้ นี่ตัวฮาเลยล่ะตัวฮาเลยล่ะ
นี่ ได้เห็นไหมน้ำเยอะมันอยู่ในนี้เอาเข้ามาเข้ามาใกล้ๆเอากล้องเข้ามาสิ อ้าว
คือเมื่อกี้มึงเอาจริงยัง
ยัง
พอเหอะ เกมนี้สนุกมากคนดูชอบ
ชอบกี่โมง
ทำหน้ามันดีๆหน่อยเด้
ลำบากไหมไหนเบียมเกมมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะเกมกูมันเป็นอะไร
ก็ดูนี่เนี่ยมันลำบากเนี่ยลำบากลำบนกว่าจะเอาขึ้นได้
โอ๊ยจะบ่นทำไมคนดูเขาชอบ
ชอบเหรอ